สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปทำการ test drive ค่ะ ในตัว Ford Ranger Wildtrak ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ว่าการ test drive สำหรับคุณผู้หญิงมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ในราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะของตัวรถนะไม่ว่าจะเป็น Ford รุ่นใดก็ตามค่ะ ขอแค่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะก็สามารถเปิดปิดรถ หรือว่าเกียร์ธรรมดาก็สามารถเปิดปิดรถได้จากสมาร์ทโฟนอีกด้วยค่ะอ่าเพียงแค่เราสัมผัสนิ้วค่ะ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ล็อกรถได้เลยด้วย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราอยากจะปลดล็อกรถเราก็สามารถกดได้ที่คลิกเดียวเหมือนกันค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากเลย แม้ว่าเราจะไม่ได้พกกุญแจไว้เผื่อต้องการหาของในตัวรถนั่นเองค่ะ ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำการทำทดลองขับในตัว Ford Ranger Wildtrak วี หก คันนี้กันค่ะ ตามอาจิไปเลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่ นี่ขึ้นรถได้สะดวกสบายแบบนี้เลย